สวีดัสสวัสดีกับสายฟรีสายฟาร์มชาว Raycity ทุกท่านด้วยนะครับเมื่อ 2 เดือนก่อนเนี่ยนะครับผมได้ทำคลิปหนึ่งที่มีชื่อว่าจุด drop 15 วินะครับผมแล้วแบบคลิปนั้นนะคือมีคนดูเยอะมากเว้ยถ้าใครยังไม่ดูนะครับผมสามารถไปกดตัว i ด้านบนได้เลยนะครับประเด็นคือผมเห็นคนดูคลิปนั้นเยอะมากเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็เลยมีจุด drop อีกที่หนึ่งนะครับผมที่อยากจะมาแนะนำคนดูกันนั่นเองนะครับคลิปนั้นเนี่ยมันเป็นจุด drop 15 วิใช่ไหมตรงจุดที่ผมจะมาแนะนำวันนี้มันใช้แค่10 วิเท่านั้นนะครับผมแล้วของที่ drop เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันในคลิปเลยนะครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับผมว่า NPC ตัวนี้อยู่ตรงไหนนะครับผมขอคนละ1ไลค์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณคนดูของเราด้วยนะครับผมคุณโจ๊กซิปเปลีนนะครับผมที่แนะนำจุด drop ตรงนี้มาให้นะครับผมขอบคุณมากๆจากใจจริงเลยนะครับแล้วก็ตรงจุดนี้เนี่ยนะครับผมมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดนึงนะคนดูคือผมจะค่อยๆอธิบายไปเรื่อยๆแล้วกันนะอันดับแรกเลยนะครับผมเราจำเป็นที่จะต้องเปิดหน้าแข่งขันทิ้งไว้นะแล้วก็ลองเข้าไปสักห้องหนึ่งดูก่อนก็ได้นะครับผมให้การ warp เนี่ยมันจำตรงจุดนี้ได้นะครับแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยพอเรา warp กลับมาปุ๊บใช่ไหมแล้วก็มาตรงนี้นะครับผมหา NPC ที่มีชื่อว่านักขายชื่อดังนะครับผมสำหรับ location ในการมาเนี่ยนะครับผมมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับเมืองแรกเลยนะครับผมเมืองโทกกดงเลยนะครับวิ่งออกมาตรง town ตรงนี้นะครับผมตัว NPC จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมเราลองไปรับกันนะครับผมคือตรงนี้เนี่ยใช้เวลาค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมใช้เวลาแค่ประมาณสัก 10-15 วิเท่านั้นนะครับผมค่อนข้างที่จะ เร็วมากนะครับผมอันนี้ก็คือจุดแรกนะครับผ่านไปนะครับผมแล้วก็วิ่งมาเรื่อยๆนะครับผมวิ่งตรงอย่างเดียวเลยนะครับผมตรงจุดนี้นะครับไม่ต้องทำอะไรมากครับผมมันแค่เป็นแบบภารกิจหลบหนีนะครับนะฮะอันนี้ก็จะมีเครื่องยนต์มาให้ด้วยนะครับผมเป็นเครื่อง 1.2 นะครับผมแล้วก็ 1.3 power นะครับผม 1.2 แล้วอ่ะ <laughs> แล้วก็มีไข่มุกมาด้วยนะครับแล้วก็อีกตัวนึงเนี่ยมันจะชื่อว่าลิกคิงผู้กลับมานะครับผมคือ NPC ตัวเนี้ยมันจะมาสิ้นสุดนะครับผมภารกิจที่ NPC ตัวเมื่อกี้พอดีนะครับถ้าคนดูฟังผมมาถึงตรงนี้นะครับคนดูต้องตามไม่ทันนะครับเพราะว่ากูอธิบายเองกูยังงงเลยนะฮะ <laughs> โอเคนะครับผมอันนี้ก็เป็นจุดแรกนะครับแล้วก็จุดสุดท้ายเนี่ยนะครับผมจะอยู่ตรงเอาอีกอันตรายนะครับผมจุดนี้เลยครับปึ๊บนะฮะตรงนี้ก็จะมีชิ้นส่วนนะครับผมเป็นกระโปรงหน้าของรถคูมาให้ด้วยนะครับหลังจากที่เราฟาร์ม2ตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะกดโหมดแข่งขันนะครับผมกลับต่อเลยนะครับนี่เลยนะฮะ แล้วมันก็จะกลับมาอยู่ที่เดิมนะครับผมแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถไปรับ NPC ตัวแรกได้เหมือนเดิมนะครับช่วงนี้นะครับผมราคาไข่มุกนะครับผมในตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้คนดูกันก่อนละกันเนาะนี่เลยนะครับผมกล่องไข่มุกตอนนี้นะครับผมจะอยู่ที่ราคาประมาณเกือบ130,000เลยนะครับผม 129,000 บาทนะครับแล้วก็ตรงเมืองหนึ่งเนี่ยนะครับผมมันสามารถใช้ item drop ไข่มุกนะครับผม drop อัญมณีต่างๆเพิ่มได้ด้วยนะครับตรงจุดนี้เนี่ยนะครับผมได้อัดคลิปตอนที่ผมใช้ใบคูณ2อัญมณีไว้ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมว่าของมันจะ drop ดีกันแค่ไหนนะครับไป ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับคือแบบมัน drop ดีมากเลยเว้ยคนดูนะครับมีทั้งไข่มุกนะครับผมแล้วก็มรกตนะครับแล้วก็แบบของอะไหล่นะครับผมค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับคราวนี้ครับตรงจุดนี้เนี่ยนะครับผมอยากให้คนดูนะครับผมลองมา test วิ่งกันก่อนนะครับถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมใช้ตัวใบคูณ2แล้วเนี่ยนะครับผมแล้วมันไม่ drop พวกไข่มุกหรือว่ามรกตต่างๆมาเนี่ยนะครับผมก็ให้ทำการย้ายเซิร์ฟนะครับย้ายไปเซิร์ฟอื่นเลยนะครับผมแล้วก็ลองฟาร์มดูสักประมาณ 4-5 รอบนะครับถ้าสมมุติว่ามันไม่ drop เลยนะครับผมก็ย้ายไปอีกนะครับย้ายไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะมีเซิร์ฟที่ drop ไข่มุกกับมรกตให้นะครับผมคือคนที่แนะนำมาเขาแนะนำมาอย่างนี้เว้ยตอนแรกอะผมมาลองฟาร์มดูแม่งไม่ drop เลยนะครับผมแต่พอผมลองย้ายเซิร์ฟแล้วเนี่ยนะครับผมย้ายไปเรื่อยๆนะครับจนเราเจอเซิร์ฟที่มันค่อนข้างที่จะ drop อัญมณีได้ดีเนี่ยนะครับผมก็จะอยู่เซิร์ฟนั้นเลยนะครับผมแล้วก็ใช้ใบตัวคูณ2ในยาวๆไปเลยชั่วโมงหนึ่งนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมตรงจุดนี้นะครับก็จะมีพวกอะไหล่นะครับผมพวกฝากระโปรงพวกหลังคาก็จะมีพวกอะไหล่ของตกแต่งรถนะครับผมพวกรถคูหรือว่ารถอื่นๆอะไหล่ที่แบบเราสามารถเอาไปโยนตลาดได้นะครับผมราคาประมาณแบบ10,000 20,000อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีเครื่องยนต์ 1.2 นะครับ 1.3 นะครับผมถ้าสมมุติว่าเป็นเครื่อง power เนี่ยเราสามารถเอาไปขายในตลาดได้ด้วยนะครับผมก็ดูราคาตลาดกันดีๆแล้วกันนะครับผมมันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับผมแต่มันก็สามารถขายได้นะครับหรือถ้าใครนะครับผมที่ไม่อยากจะรอขายในตลาดนะครับผมก็สามารถโยนทิ้งในช็อปได้เลยนะครับผมเพราะว่าราคามันก็ไม่ต่างกันมากนะครับผมต่างกันแค่หลักพันหรือหลักร้อยเท่านั้นเองนะฮะแต่ตรงที่จะทำให้เราได้กำไรเยอะที่สุดเนี่ยนะครับผมก็น่าจะเป็นเรื่องของไข่มุกนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับผม1ชั่วโมงนะครับผมที่ผมฟาร์มมาทั้งหมดนะครับผมได้ไข่มุกมา5กล่องกับอีก2เม็ดนะครับผมแล้วก็ได้เป็นเรื่องของมรกตมานะครับผม1กล่องกับอีก6เม็ดนะครับซึ่งราคาตอนนี้เนี่ยนะครับผมไข่มุกเนี่ยตอนที่ผมดูอ่ะมันราคาประมาณสัก130,000เกือบ140,000ได้เลยนะครับผมนะแต่ผมก็จะตีเป็นราคาตลาดที่ผมดูณปัจจุบันนี้แล้วกันนะครับผมตอนนี้เนี่ยคือมีคนขายถูกสุดอยู่ที่ 129,000 9,000 บาทนะครับผมจะตีเป็น 129,000 บาทนะครับผมแล้วก็คูณ 5 เข้าไปนะครับเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะได้ประมาณ 645,000 บาทนะครับนี่ยังไม่รวมกับของที่เราจะได้นะครับผมเป็นพวกอะไหล่แล้วก็เครื่องยนต์นะครับคือผมมาฟาร์มเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมชั่วโมงหนึ่งนะครับผมก็ได้อยู่ที่ประมาณล้านนิดๆนะครับคือมันอาจจะมากกว่านี้ก็ได้นะครับผมแต่ผมต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ฟาร์มเรื่อยๆนะครับผมนะเพราะว่าพอเราฟาร์มเสร็จเราก็เดินไปทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยนะครับมันก็อาจจะแบบว่ามีการเสียเวลานิดหน่อยนะครับผมจริงๆมันอาจจะได้ไข่มุกเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมเอาเวลาไปเดินเล่นทั้งหมดนะฮะ <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณล้านหนึ่งล้านกว่าๆนะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่าใช้ใบตัวคูณ2ด้วยเนี่ยนะครับผมก็อยู่ที่ว่าราคาใบคูณ2นะครับผมจะแพงมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ตอนที่ผมซื้อใบคูณ2เนี่ยมันประมาณ 500,000ด้วยคนดูนะครับผมแล้วพอเสร็จแล้วผมก็มาวิ่งจุดนี้นะครับผมจะได้ล้านหนึ่งนะครับก็เบ็ดเสร็จแล้วอะผมได้กำไรมาประมาณสัก 500,000นะครับผมอีก 500,000นี่ก็คือเป็นค่าใบคูณ2ไปนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับเห็นว่าช่วงนี้ไข่มุกมันแพงแล้วก็หายากด้วยนะครับผมแล้วก็จุด drop เนี่ยนะครับผมเป็นคลิปที่แบบมีคนค่อนข้างที่จะให้ความสนใจเยอะนะครับผมก็เลยอยากจะมาแบ่งปันจุด drop ตรงนี้เนี่ยนะครับผมให้คุณผู้ชมที่อยากได้ไข่มุกแล้วก็หาที่ฟาร์มนะครับผมไม่รู้จะฟาร์มอะไรนะครับผมมาฟาร์มตรงนี้กันได้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมช่วยกันกดไลค์แล้วก็ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับใครอยากได้จุด drop ดีๆแบบนี้อีกนะครับผมอย่าลืมกด subscribe ไว้นะครับผมใครมีจุด drop ตรงไหนแนะนำหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมหรือทักมาหาในแฟนเพจก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมไว้เท่านี้แล้วกันขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปละ